หลายปัจจัย
แพ้คนของประชาธิปัตย์แพ้คนของนิพนธ์บุญยมณีแพ้ยับเลยนะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ฮะ
มันหลายปัจจัย
หลายปัจจัยที่แพ้ยับขนาดนั้น
หลายปัจจัยหลายปัจจัยผมยอมรับว่ามันหลายปัจจัย
ฮะ ฮะฮะฮะ
แล้วก็ความจริงก็เป็นทีมเป็นพรรคพวกทีมเดียวกัน
ฮะ
แม้กระทั่งท่าน ท่านผู้ที่ชนะเนี่ยผมก็ยินดีนะครับผมยินดีที่ที่
ฮะ ฮะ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 โอเค
ที่คนหาดใหญ่ได้ได้ได้ท่านสาครทองมุนีเป็นเป็นนายกผมก็ยินดี
โอเค โอเค
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลย
แต่ที่แพ้สาครทองมุนีแพ้แบบยับเยินเนี่ยมันหลายสาเหตุ
มันหลายสาเหตุมันมันหลายเรื่อง
แต่ถ้าเลือกตั้งกันอีกทีในระดับสสมั่นใจว่าจะ
มันหลายเรื่องครับ
จะเรียกคะแนนกลับมาคืนได้หมด
ตอนนี้หลายท่านเนี่ยหลายคนเนี่ย
อืม
มามาคุยกับผมแล้ว
ฮะ
ว่าอยากจะช่วยส่วนหนึ่งก็รู้สึก
อืมโอเค
guilty
โอเค
นะครับส่วนหนึ่งรู้สึกผิดอยู่รู้สึก guilty และอยากจะมาช่วยหลายๆคนนะครับ
โอเค ฮะฮะ ฮะ
แล้วก็บางคนเขาก็รู้สึกเสียดาย
ฮะฮะ อืมอืม
แล้วผมบอกบอกไปแล้วว่ายังไงยังไงผมก็ไม่กลับไปเป็นนายกแล้วนะ
อืม อืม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 
เพราะว่าในเมื่อเราแพ้แล้ว
โอเคก็จบ
ชาวบ้านปฏิเสธแล้วคือจบ
จบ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 
แล้วก็ให้เขาทำงานแล้วมีอะไรเราช่วยดีกว่า
เปลี่ยนสถานะมาเล่นสส
ซึ่งผมถนัดกว่า
โอเค
ผมถนัดกว่า
ที่นี่เขตสามที่จัดคนของตัวเองไปลงนะครับฟังมาว่าเขตสามก็ไม่หมูนะ
เขตสามเนี่ยโดยโดยธรรมชาติของเขตสามเนี่ยมันกึ่งเมือง และมีมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผมเคยเป็นอาจารย์สอนที่นั่นนะครับผมเป็นข้าราชการก่อนออกมา
ครับ
เพราะว่าก่อนที่มาเล่นสสผมเป็นอาจารย์ประจำ
ครับ
สอน marketing ผมเป็นอาจารย์
ครับ
marketing
ครับ
แล้วก็ลาออกมาตอนนั้นเนี่ย พื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
อือหือ
เป็นพื้นที่บ้านคุณพ่อผมแล้วก็ผมเติบโตมาตั้งแต่เล็กๆผมผมไม่มีปัญหาเลย
โอเค ครับ ครับ
ผมรู้เลยว่า ว่าก็ ส่วนหนึ่งก็คนต่างถิ่นทั้งนั้นนะครับที่แข่งกับผม
เอางี้
คนในพื้นที่น้อยมาก
เอางี้เขตสามก็ไม่หมู
ไม่กลัวหรอกครับไม่กลัว
ที่ผมบอกว่าก็ไม่หมูก็เพราะว่า ศูนย์อำนาจใหม่ของประชาธิปัตย์เขาเลือกที่จะส่งโกถึกลงแข่งที่เขตสามเปิดตัวกันไปแล้วนะ
อืมครับก็ ก็โอเคครับคุณคุณถึกก็ก็ก็
โกถึกนี่แข็งไหม
<laughs> จะว่าแข็งไม่แข็งผมไม่ทราบหรอกครับ
อืม
แต่แกก็มีความพร้อม
อืม
เขามีความพร้อม
มีความพร้อมแปลว่าอะไรมีเงิน
ครับ เงินก็มีอะครับเงินเขาก็มีอยู่แล้วนะครับก็
เงินมีอยู่แล้วเยอะด้วย
เขามี ก็ไม่ทราบตรงนี้แต่ว่าเขาก็มีความพร้อม แต่ยังไงก็ตาม ความผมก็เชื่อว่าคนคนในเขตสามเนี่ย เขาเขาอยากได้คนพื้นที่มากกว่า
ครับ
เขตสองก็เหมือนกันคนหาดใหญ่เขาอยากได้คนหาดใหญ่มากกว่า
อืม อืม
ตอนนี้คือกระแสของพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ต้องคิดนะครับ
อืม อืม
ผมกราบเรียนว่ากราบเรียนพี่ดนัยว่า
ครับ
ผมไม่ไม่ไม่ได้ห่วงคนคนที่เขาคนที่อื่นมาแข่ง
ครับ
แต่ผมเป็นห่วงคนที่ในพื้นที่มากกว่าว่าคนในพื้นที่นี่
อ๋อครับ
พอถึงเวลาเนี่ยเขาอย่างน้อยเขามีญาติพี่น้อง
ครับ อืมอืม
เขามีเสียงสนับสนุนของ
อืมอืม อืม
มันเป็นเรื่องของความนิยมของคนในพื้นที่เนี่ยผมผมผมบอกว่าไอ้นี่น่ากลัวกว่า
ครับ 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 ครับ